อย่าคลิก SMS อันตราย ระวังเงินจะเกลี้ยงหายหมดบัญชี และนี่คือ เจ็ด SMS มีอะไรบ้างครับ ข้อความที่ หนึ่ง เลยนะครับ คุณมีเงินเข้าบัญชีแล้ว หนึ่งแสน บาท คลิกจำไว้ไม่มีใครเอาเงินมาให้เราฟรีๆเด็ดขาด แต่นี่เป็นข้อความที่ทำให้เรารู้สึกอยากได้คลิกเข้าไป ข้อมูลส่วนตัวเกลี้ยง สอง ครับ ประกาศอัปเดตจากธนาคาร โปรดคลิกจำไว้ว่าเวลาเราใช้แอป ถ้าเขาจะอัปเดตเขาก็อัปเดตผ่าน Play Store กับ App Store อยู่แล้ว ไม่มีส่ง SMS มาให้เราอัปเดตเด็ดขาดครับ สาม ครับ บัญชีของคุณถูกระงับ โปรดติดต่อ เฮ้ย อยู่เฉยๆบัญชีมันจะถูกระงับได้ไง แบบนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นของปลอม สี่ ครับ เงินช่วยเหลือของคุณเข้าแล้ว ช่วงนี้เงินเยียวยามากันเยอะ แล้วจำไว้เขาช่วยเหลือผ่านระบบแอป ไม่ใช่ SMS และถึงมันจะมาจาก SMS มันก็ต้องมาจากธนาคาร ไม่ใช่มาจากใครก็ไม่รู้ ห้า ครับ ฟรีเงินสด ดาวน์โหลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท คลิก ข้อความพวกนี้จะชวนให้เราไปเล่นการพนัน ทำไมเขาถึงให้เราเยอะขนาดนั้นเหรอ มันคือเครดิตในการเล่น และเขาก็เขียนโปรแกรมเอาไว้แล้ว ซึ่งเขาจะเอาคืนเราเท่าไหร่และเมื่อไหร่ก็ได้หกครับ เครื่องคุณติดไวรัส คลิก มันก็เป็นไปได้แหละครับ ที่มือถือเราจะมีไวรัส แต่ที่แน่ๆนะ มันไม่ได้แจ้งเตือนเราผ่าน SMS หรอก เจ็ด ยินดีด้วย คุณได้รับสิทธิ์เงินกู้ สองแสน บาท ถ้าคุณหลงเชื่อนะ มันก็จะมีลิงก์ SMS มาหลอกคุณต่ออีก ให้โหลดแอป ให้คลิกลิงก์ แล้วเราก็ตกเป็นเหยื่อของมัน อีกหลายข้อความเลยครับ ที่เป็นสแปมทาง SMS หลอกเอาข้อมูลของเรา อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดครับ
แถมให้อีกหนึ่งข้อความครับ เห็นแชร์กันมาเยอะเลยช่วงนี้